ว้าวเฮ็ดหยังกินเนาะอ้ายมื้อนี้
ออม
โอ้ยเฮ็ดอ่อมเหรอ
ออม
อุ้ยอ่อมอีหยังเนาะเพิ่น
ออมไหล
<laughs> โอ้ยพ่อดาวพ่อดาวเฮ็ดอ่อมว่ะ มาแต่มาถึงนี่
อืมมาตะโดนนะ
<laughs> ท่านได้บ่เพิ่งกันเนาะว่าอ่อมไหลเป็นจังได เอ้าใส่อีหยังลงไปนี่พ่อใหญ่
อีปี
ใส่หยังก็
อีปี
<laughs> เฮ้ยพ่อดาวคือเฮ็ด แนวกินแซ่บแท้
มากินน้ำขาวแล้วกันนะจ๊ะ
<laughs> สิมาเยอะมีแต่ข้าวได้สิให้กินบ่คะสัน
เอาก็กินข้าวเนาะ
บ่ได้กินกับว่ะ สิได้จำอ่อมไหลน้ำเพิ่นอยู่วะ
จำเอาเขามาจำโน้นี่นะ
เอาใส่ใบจันจอลงไปแล้วครับผมยังหอมอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม
สุดท้ายแล้วไป
โอ้ผักปอมใบหอมมันต้องเนาะจันจอโม่นาอย่างเดียว เออ
สั้นซ้อก็พอแล้ว
ดอก อ่ะคนคนก่อน ก่ออบไว้ อื้อหือ เอา โอ้
หม้อกับแกนไงล่ำแต่
คนกับบรูต่างคนเนาะ
อื้อเต็กหัวจำไว้เนี่ย
อืม เอาไม่เห็นกำ อื้อหือ